สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister. M Channel ครับโอ้โหมากันแบบ ทีนี้กำลังจะ6 โมงเช้านะครับแบบมืดๆเลยแล้วก็เมื่อคืนฝนตกครับต้นนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ที่จริงเราตกลงกันสิ้นเดือนใช่ไหมครับว่าเราจะมาเปลี่ยนกระถางเพราะว่าตอนนี้รากเขาแบบฟูๆแล้วนะ บริเวณฝั่งไหนเนี่ยรากฟูฝั่งนี้นะ เนี่ยนะครับ รากมาเต็มแล้วนะครับแต่มันไม่ทันการเพราะว่าพี่ๆเพื่อนเราดูด้านบนนี้เห็นไหม เนี่ยรากเขาขึ้นมาแล้วครับเนี่ยรากเขาขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะเป็นเหตุผลว่า ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้นี่เดี๋ยวมันจะฟูมันจะทำให้เกิดอาการเสียอีกรากจะไหม้อีกนะครับเพราะว่าตอนนี้รากเขาเริ่มชอนไชและกระถางมันเล็กหลังจากแก้ปัญหาเรื่องของรากเน่าโคนเน่านะครับวิธีสังเกตเน้นย้ำกันอีกทีหนึ่งเนาะว่าถ้าเราไม่เห็นอาการของต้นเลยที่มันชัดเจนนะครับอย่างแรกคือสังเกตของสีใบนะ เนี่ยอาการแบบนี้ยังอยู่เห็นไหมครับสีใบแบบนี้นะ ถ้าเป็นกล้วยแดงเนี่ยมันสีออกน้ำตาลจืดๆแล้วเนี่ยแสดงว่า ถ้าใบมันไม่แก่แสดงว่ามันมีอาการนะมีอาการแบบเขาเรียกว่า เริ่มมีปัญหาในลำต้นในรากนะครับอย่างที่สองนั่นก็คือต้นมันจะนิ่มนะเพื่อนๆลองบีบเบาๆดูนะครับต้นมันจะนิ่มถ้าต้นนิ่มเนี่ยเอาละแน่นอนแล้วครับข้างในมีปัญหาแน่นอนสันนิษฐานเลยว่ารากโคนนี่แน่นอนละรากอาจจะไม่มีเลยก็ได้นะอาจจะโคนอาจจะโดนเจาะเป็นรูเป็นรูเป็นรูเลยอย่างเงี้ยนะครับแต่ถ้าต้นไม้มันเริ่มกลับมาสมบูรณ์นะพี่ๆเพื่อนก็จะเห็นว่า เดี๋ยวเอียงให้ดูอีกรอบนึงนะครับก็กลัวรากมันขาดเพราะว่า Mister M รองทรายไว้นะครับเนี่ย ถ้าใบมันสมบูรณ์นะครับใบเขาจะเป็นสีแดงนะครับแดงเข้มนะครับแดงสว่างก็มีแดงเข้มก็มีแล้วก็เป็นออกสีแดงเลือดหมูแดงแบบ มันดูแล้วแบบมันเป็นแดงอินโดจริงๆอ่ะมันไม่ใช่ดูแล้วเป็น แบบ แดงเฉาอ่ะเนาะก็จะชัดเจนมากๆแต่วันนี้ มันมาก่อนเวลาเราจำเป็นจะต้องเปลี่ยน กระถางเนาะ Mister M ก็จะใส่เป็นตะกร้าแบบนี้นะครับพี่ๆครับเราเรื่องกล้วยเนี่ยนะครับเราจะไม่ข้ามตะกร้าละนะถ้าข้ามตะกร้าเนี่ยค่อนข้างจะ มีปัญหาแล้วก็มันจะช้าก็เลยว่าไปทีละ step ดีกว่าวันนี้ก็ไปซื้อตะกร้า ที่จริงไปซื้อตั้งแต่ตอนคืนแล้วนะครับแต่ตอนเมื่อคืนนี่ฝนตกเยอะเกินไปเลยปลูกให้พี่เพื่อนไม่ได้เลยมาปลูกตอนเช้าเอา ก็เป็นตะกร้าใบละ20 บาทนะครับอันนี้เป็นอย่างดีหน่อยใบละ25นะแต่ก็ดียังไงก็ โยเย่เหมือนกันนะ <laughs> ครับมาเดี๋ยวเราลงมือกันเลยว่าเราจะปลูกกันยังไงแล้วก็ที่สำคัญก็คือ เนี่ย เราจะทำยังไงให้หน่อเขาไม่เสียหายนะต้นนี้มีหน่อนะเพื่อนลายดีด้วย นะดูแล้วแบบลายมีอนาคตด้วยนะเนี่ยเห็นไหมโอ้สวยงามสวยงามไปเรามาลงมือกันเลยดีกว่าครับก็เดี๋ยวเอาต้นนี้ลงก่อน นะ ก็ใช้ดินของเรานี่แหละนะสูตรดินในอุดมคติของเราก็ ถือว่าค่อนข้างเจริญเติบโตได้ไวนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีพี่ๆเพื่อนๆซื้อกันไปตอนนี้ เริ่มมีคนแบบเขาเรียกว่าอะไรฮะ มันเห็นผลเนาะก็ซื้อกลับมาซื้ออะไรเงี้ยเราก็แสดงว่าเรา ทำให้ลูกค้าของเราหรือพี่ๆเพื่อนเราประทับใจนะครับก็ กลับมาซื้อกันอีกรอบนึง ก็สั่งนะ Mister M จะแนะนำก็สั่งประมาณ6 โลหรือ9 โลอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีค่าส่งอยู่ประมาณสัก150 บาทนะค่าส่งนะครับมันเฉลี่ยแล้ว3 โลค่าส่ง50อ่ะนะครับอันนี้คือคิดตามจริงเลยนะครับ มาดู ตรงนี้นะครับยกเสขาเนาะ Mister M ลองทรายไว้นะครับตอนนี้ลองทรายไว้แบบนี้ก็เพื่อที่จะถนอมรากเขาแล้วก็เพื่อจะให้สารอาหารที่เราลดรากข้างบนเนี่ยลงไปอยู่ในทรายบ้างนะครับแล้วก็จะทำให้ไม้เขาเจริญเติบโตนะครับเวลา ข้อเสียของ Mister M ก็คือรดน้ำทุกวันฝนจะตกก็ยังรดอยู่นะเพราะว่ามีความสนุกสนานกับการรดน้ำนะครับเดี๋ยวเอารอต้นไม้ออกนะ อึ๊บ ยังไงเอาขานี่เลยก็แล้วกันนะครับ ลองดูเลยว่ารากมันลงไปในทรายหรือเปล่า โอ้โหดีนะครับยังออกมาไม่เยอะเห็นไหมเพื่อนๆแต่เริ่มแล้วนะเริ่มออกมาหากินแล้ว นะก็ดีหน่อยนะครับ แบบนี้ก็อันนี้ยังใช้ประโยชน์ได้นะครับเพราะว่าต้นไม้ของเราไม่เป็นเชื้อโรคก็สามารถไปลองต้นไม้อื่นได้เช่นต้นหูช้างโคไออะโลอย่างเงี้ยอะโลคาเซียเนี่ยดีชอบมากนะครับลองทรายแบบนี้ เอาละก็เป็นปัญหาของเราแล้วครับ ดึงขึ้นจะขึ้นไหมเนี่ย อันตรายนะครับคว่ำลง รากเขาแน่นมากนะครับ
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว โอ้โหดูครับพี่ครับ นี่ครับ ถือว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์มากๆรากเขานะครับ ก็จะใส่ลงไปเลย แบบนี้แหละ ตอนนี้เป็นห่วงมากก็คือลูกเขา นี่ครับเนี่ยที่เมเซมบอกเห็นไหมรากเขาขึ้นมาราก นะครับตอนนี้เขาขึ้นมาด้านบนแสดงว่า ด้านล่างมันลงไป ไม่ได้แล้วมันต้องขึ้นมาข้างบนแบบนี้ก็ ต่อไปก็ใส่ดินของเราไป ตะกร้าก็รูใหญ่เกิน นะครับ พยายามหาตะกร้าที่มันแบบ รูทีๆรูเล็กๆแล้ว เพราะดินของเรามัน ร่วนซุยมากเกินไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป มันก็ต้นใหญ่เหมือนกันนะต้นลูกนะ มันก็ฟอร์มดีเหมือนกันนะครับต้องมาลุ้นกันต่อไปว่า เราจะได้ลูกมันแบบไหน แต่ก็ไปดูของพี่ๆเพื่อนๆเขานะครับที่เขาปลูกกล้วยนะบางคนเนี่ยถ้าเป็นไม้แยกหน่อกล้วยออกมาเนี่ย เขาบอกว่าประมาณ2 เดือนอ่ะเดือนเศษๆ2 เดือนเขาก็ได้ลูกแล้วนะครับ มันก็น่าจะไวเหมือนกันเนาะถ้าเป็น พวกของกล้วย ที่มันแยกหน่อแยกอะไรเงี้ยแต่อันนี้ของเราก็4 เดือนเนาะแต่เราไปชะงักตอนที่เราเปลี่ยนกระถางใหญ่ใช่ไหมเปลี่ยนตะกร้าใหญ่นะมาชะงักมัน รากเน่าหนอนกิน ไปรอบนึงนะโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วก็ เมื่อกี้ลืม <laughs> ต้องบอกว่าลืมเพราะตื่นเต้นกับการเปลี่ยนกระถางในครั้งนี้มากนะครับลืมใส่สตาร์เกิลจีรองก้นหลุมแต่ก็ ไม่เป็นไรนะครับเราก็ใส่ด้านบนแทนนะ ใส่ด้านบนลงไป ก็เน้นนิดนึงใครบอกว่าใครถามมาเรื่องว่าสตาร์เกิลจีเป็นอันตรายต่อต้นไม้ไหมนะครับ พี่เซมว่ามันค่อนข้างจะไม่เป็นอันตรายต่อต้นไม้ถือว่าค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะกับการที่ เขาเรียกว่าอะไรครับ ไว้ป้องกันในส่วนของหนอนนะหนอนและแมลงในดินเนี่ย กล้วยเนี่ยไม่ชอบที่สุดเลยนะครับอ่ะแล้วก็สุดท้ายก็ใส่ ออสโมโคสนะครับ ที่จริงเนี่ยถ้าเริ่มต้นของการปลูกต้นไม้เปลี่ยนกระถางทุกครั้งนะแนะนำใช้ออสโมโคสนะครับเพราะว่าออสโมโคสเขาจะละลายอีกประมาณ3วันถึง5วันมันแล้วแต่การรดน้ำเนาะแล้วแต่อุณหภูมิในน้ำด้วยนะครับ ประมาณ 3-5 วันเขาถึงจะได้นะครับแต่ถ้าเราใส่ปุ๋ยธรรมดาปุ๋ยเกล็ดปุ๋ยเม็ดที่เป็นปุ๋ยทางการเกษตรโดยตรงเนี่ย ใส่ปุ๊บละลายปั๊บแบบนั้นน่ะถ้าเวลาเราเปลี่ยนกระถางแบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายต่อรากนะครับเอาละครับใครชอบ EP นี้ก็อย่าลืมติดตามให้กำลังใจ Mister M ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึงกดกระดิ่งนะครับให้ช่อง Mister M ด้วยกับวันนี้พาพี่ๆเพื่อนมาเปลี่ยนกระถางแล้วก็มาดูรากมาดู การ ให้หน่อให้อะไรของกล้วยแดงอินโดนะครับก็ถือว่าเป็นไม้ที่สวยงามอีกไม้หนึ่งนะลาพี่เพื่อนๆไปก่อนนะครับอ้ออย่าลืมเพจของเราด้วย BM แพนไม้ด่างไม้มงคลใครอยากได้ต้นไม้อะไรก็ สั่งกันมาได้บอกมันมาได้นะครับถ้ามีก็จะแบ่งให้ถ้าไม่มีก็ รอก่อนนะครับลาไปก่อนนะครับ